เรามาสู่อาณาจักรของโทนหนึ่งครับ รถเยอะแยะเลย ใครต้องการซื้อรถแวะมาเลยครับ อันนี้ก็ขาย อันนี้ก็ขาย ขาย อันนี้ก็ขาย <laughs> ขายหมดเลย ไอ้คันนี้ก็ขายนะ โอ้ รถเยอะแท้หัวหน้า อันนี้เสร็จ ขายหมดเลยใช่ไหม ใครสนใจครับ มาดูเลยครับ บ้านกรวดของเรา มีรถเยอะแยะเลยครับ ให้เลือก อันนี้ก็ขาย เอ๊ะ ไอ้คันไหนวะเมื่อกี้ ไม่ทำงานเมื่อกี้ มาร์คทู เออ คันนี้ คันนี้ มาร์คทูนี่ขายเท่าไหร่ครับ
45 ต่อรอง
45 ต่อรองครับ มาร์คทู โอ้ ทำไมบูมอาร์มยาวแท้ พิเศษบ่ โอ้ อันนี้ 45
เมกานี่ก็ขายดิ
อันนี้ก็ขายวะ
400,000
อันนี้ 400,000 ครับ เมกา
400,000 ต่อรองได้
ต่อรองอีก
ครับ
โอ้ อันนี้พาชมครับ ขาย
รถเขานี่ขายถูกๆ ไอ้ที่รถเจ้าของนี่เอาแต่แพง
เสี่ยตินแล้วตัวนี้ล่ะ สองตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะเท่าไหร่
ขายหมดเลย
อันนี้เท่าไหร่ 45 ต่อรอง อันนี้ล่ะ
นั้นยังไม่
อ๋อ อันนี้ยังไม่กำหนดราคาครับ รอแต่งก่อน สวัสดีครับ เอากัมพูชามาจากไหนนี่ <laughs> 45 อู้ คันนี้ขายไหมนี่ ไอ้ขาวๆ เนี่ย อันนี้เท่าไหร่
300,000
300,000 ครับ เอาไปต่อดัม เอ้ย ต่อเทรลเลอร์
ต่อเทรลเลอร์แจ๋วเลยนะ
เออ เครื่องอะไรนี่
เครื่อง 175
เครื่อง 175 อู้ ซื้อมาขายโดยเฉพาะเลยเหรอ
รถดินด่วนนั่นน่ะ
นี่นะ ดินด่วนเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไว้ทำเทรลเลอร์แจ๋วเลย
เออ เอาไปทำเทรลเลอร์ไหม สวยแต่ว่า
ผมก็จะไว้ทำเทรลเลอร์
เออ โอ้ คัสซีแม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะ โอ้ คัสซีใหญ่ตัววะ
นี่ได้กี่เที่ยวนี่ ฮะ
ขาย ขาย
ผมเดาไว้ 20 เป๊ะเลย 22 เที่ยว 22 เที่ยว
พุงกี้ก็ใหม่ โอ้ พุงกี้โคตรทนอ่ะ
22 เที่ยว ได้ 22 เที่ยว
โอ้ จานชู อุ้ย ลืมเห็นจานชู สวัสดีครับ เขาให้ไปทำอะไรวันเนี้ย ตีกอไผ่บ่
ไปเล่นไผ่
โอ้ เล่นไผ่ เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
โอ้ ทำเร็วแท้
มันคล่อง
พรุ่งนี้ทำอะไร
พรุ่งนี้นอน
พรุ่งนี้นอน
ทำไปเรื่อยๆ เสร็จยัง
โอ้ฮะ
เสร็จยัง
อะไร
สระอยู่นู่นเสร็จยัง
เสร็จแล้ว เหลือแต่ตรงเนี้ย ไปขุดสระใหม่
บอก เดี๋ยวไปวิ่งด้วยดิ
ครับ
เนี่ยเอารถเนี่ย
ได้ ไปเลย ไปเลย เอาไปเลย รับจ็อบเลย เอาไปรับจ็อบสักสองสามเที่ยวก็กลับบ้าน
นั่นแหละ พอได้ค่าบุหรี่
เออ พอได้ค่าบุหรี่ เอาคันนี้ไปเลย โอ้ย มันเรื่อยๆ ครับ มันก็ตรงนั้น 5 ตรงนี้ 10 ตรงนั้น มันไม่มีงานใหญ่นะ ก็พอได้ทำ ห่อข้าวไปกินนะ ไม่เลี้ยงไม่อะไรหรอก
บริษัทนี้เขาไม่เลี้ยงข้าวเหรอ
บอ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 
ไม่มีบริษัทไหนเขาจะใจดีขนาดนั้น เขาตักดินใส่ให้ก็ดีแล้ว
<laughs>
แล้วแนวถอนล่ะ แนวถอนล่ะ ไม่มี เขาเถ้าแก่เขาไม่กินเหล้า อยากกินต้องซื้อเอาเอง
ซื้อเอาเอง
น้ำมันเลย น้ำมัน
น้ำมันซื้อเอาเองอีก
เติมเองอีก นั่นแหละ
<laughs> ดีไหม ดีไหม
ดีอยู่ ดีอยู่
น้ำมันเติมเอง ข้าวอะไรซื้อเองกินเองหมด
ดี
แล้วก็ถึงเวลาก็จ่ายตังค์
ดี
เต็ม ก็คือเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไร
ไม่ต้องไปยุ่ง
เออ
ต้องไปวิ่งซื้อข้าวซื้ออะไร
เออ
น้ำมันก็ไม่ต้องวิ่งซื้อไปเติมให้
ใช่ ก็คือเติมเอาเองนะ ให้เงิน
เฮ้ย สบายเลยแบบนี้
จบงานปุ๊บจ่าย จบอันนี้ งานนี้ปุ๊บจ่าย จ่าย จ่าย ก็ไปเติมเอาเอง
ไม่ต้องไปยุ่งยากซื้อน้ำมันให้หกล้อเนาะ
ว้า เออ
เออ นี่ต้องแบบนี้เลย
ไปชาย เร็วๆ กลับบ้านเถอะ มา ว้า มีรถขายอีก
ครับ เดี๋ยวผมจะสอน
เออ เอามา